What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรองเท้าคู่หนึ่งนะฮะที่ผมเองก็ ไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้มีโอกาสได้จับมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันผมเองก็จะทำเต็มที่นะครับ คู่นี้ก็คือ Air Jordan 5 นะครับ Air Jordan 5 Oreo นะครับ ชื่อสีเนี่ยไอตัวชื่อสี Colorway เนี่ยชื่อเล่นของมันเนี่ยมีประเด็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันดีกว่านะฮะก่อนอื่นอยากจะให้ทุกคนนะครับกดไลค์มาก่อนครับคนละ1ทีนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบรองเท้า Air Jordan 5 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ กดแจ้งเตือน เปิดกระดิ่งกดแจ้งเตือนมาด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับอ่ะถ้าทุกคนทำแล้วขอบคุณมากแล้วเราไปเริ่มดู รีวิวในครั้งนี้เลยครับ Let's go รองเท้า Air Jordan 5 Oreo เนี่ยเคยวางจำหน่ายครั้งแรกนะครับเมื่อปี 2013 นะครับ และนี่ก็ 7-8 ปีผ่านมาก็ได้ทำการเรโทรนะครับ มาเป็นรุ่น 2021 นะครับ นี่เลย Air Jordan 5 Black and White นะครับผมชื่อ Oreo เนี่ยมันเป็นชื่อของชาวเน็ตชื่อของ Sneakerhead ในยุคนั้นนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยเขาตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่มันคิดถึงขาวดำเนี่ยทุกคนก็ต้องคิดถึงอะไรครับ Oreo นะครับนี่เลย
O re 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 O O re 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 O.
ขาวดำนะครับเขาเลยให้คู่นี้ชื่อว่า Oreo นะครับ แต่ Nike เนี่ยไม่เหมือนไม่ buy ครับไม่ซื้อไอเดียนี้ว่าทำไมต้องชื่อ Oreo มันไม่มีที่มาที่ไปนะครับ ถ้าเกิดไปเช็คในเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ย Nike เนี่ยครับพยายามจะยัดชื่อสีให้รุ่นนี้ว่า Moonlight นะครับ Sneakerhead ต่างประเทศนะครับ ก็คือแบบเฮ้ยอะไรวะเขาเรียก Oreo มาตั้งนานแล้ว แล้วอยู่ดีๆคุณมาใส่ story ให้มันแบบ Moonlight นะครับ เพราะว่า story ของ Nike นี่คือแบบฟังแทบไม่ขึ้นเลยนะครับเขาบอกว่าคือแบบทุกครั้งที่เรามองดูท้องฟ้าเนี่ย เราก็จะเห็นสีแบบดำๆขาวๆเทาๆบนท้องฟ้านะครับ นี่เลยนี่คือที่มาของชื่อว่า Moonlight แสงจันทร์นะครับ เราแบบเฮ้ยหลายๆคนไม่ชอบเลยครับ คือแบบเฮ้ยคุณเอา story อะไรมายัดกับรองเท้าคู่นี้เนี่ยอยากจะให้มันชื่อว่า Oreo ราคาของคู่นี้นะครับ ก็เปิดขายอยู่ที่ 4,600 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วน Colorway Black and White นะครับ ส่วนคนจะเรียก Oreo ก็ได้ จะเรียกขาวดำก็ได้ หรือว่าทำไมไม่เรียกว่าแพนด้าเหมือนตัวดังอ่ะทำไมฮะ นั่นแหละฮะ นี่คือที่มาของ Air Jordan 5 Oreo นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่คุ้นเหมือนผมนะวิธีแบบว่าจะ recognize จะจำมันง่ายๆนะครับ ก็คือนี่เลยครับลวดลายของฟันฉลามนะครับ ตรงนี้Tinker Hatfield นะครับผู้ออกแบบ Air Jordan 5 เนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เป็นเครื่องบินรบนะครับของอเมริกันนะครับสมัยก่อนเลยยุคสงครามนะครับจะมีฟันฉลามอยู่ตรงเครื่องบินเขาเลยแบบเฮ้ยเอามาใส่เลยครับนี่ Air Jordan 5 นะครับด้านนี้จะเป็นแบบนี้นะด้านนี้จะเป็นฟันฉลามมีแค่ด้านนอกด้านเดียวนะครับและอีกอันหนึงก็จะเป็นนี่เลยครับ Lace Lock นะครับนี่แป้นสีใสๆเลยกดตรงนี้ได้ครับนี่ปกติจะอยู่บนเชือกรองเท้านะครับก็เป็นครั้งแรกของการดีไซน์ในตระกูล Air Jordan นะครับที่เอา Lace Lock มาใส่บนรองเท้านั่นเองนะครับแต่คู่นี้ผมจะรีวิวแบบถอด Lace Lock นะครับจะได้ดูแบบดูสวยงามดูเรียบๆนั่นเองนะครับมาเริ่มดูจาก Upper กันนะครับ Upper คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าวัสดุที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นหนังกลับหนังกลับนูบักนะครับเนี่ยครับเห็นสีดำๆไหมครับมันเหลือบๆเนาะ เห็นไหมฮะเวลาเราจับมันก็จะมีการแบบว่าเปลี่ยนสีของลวดลายของหนังนะครับคือแบบโหให้มาแบบเต็มๆเลย นูบักสีดำนะครับ toe box นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นก็จะเป็น toe box สีดำนะครับ toe cap ที่ล้อมรอบ toe box ก็จะเป็นหนังกลับสีดำครับนูบักหมดเลยนะครับมาดูต่อที่ด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นช่องหน้าต่างนะครับที่เป็นซิลิโคนเนาะทำหน้าที่เป็นการแบบระบายความร้อนจากรองเท้านะครับคู่นี้จริงๆมันเป็นรองเท้าบาสเกตบอลเนาะก็ความร้อนจะออกทางด้านข้างกับด้านบนตรงลิ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นซิลิโคนสีขาวขุ่นนะครับที่ล้อมกรอบซิลิโคนเนี่ยมันก็จะเป็นหนังกลับนูบักเหมือนกันนะครับสีดำเนาะตัวซิลิโคนก็จะออกแบบเหมือนหัวจรวดเลยอะไม่ก็หัวเครื่องบินนะครับแล้วแต่คนดูเนาะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นดีไซน์หนึ่งของ Air Jordan 5 นะครับมาต่อที่ด้านหลังนะครับด้านหลังเราจะมีโลโก้ Jumpman โลโก้นะครับสีขาวแบบนี้เลยปักอยู่หลังส้นเท้านะครับแล้วก็อยู่บน heel counter ที่เป็นนูบักสีดำเช่นกันนะครับส่วนข้างบนตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบดีไซน์ที่แบบว่าก็ไม่รู้เรื่องทางทฤษฎีหรือทางวิทยาศาสตร์มันช่วยในการ save ข้อเท้าได้หรือเปล่าคือ Air Jordan เนี่ย5เนี่ยไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเขาอยากให้ save ข้อเท้ามากขึ้นนะเขาเลยบอกว่าเอ้ยขอ support เท้าตรงนี้ได้ไหมเขาเลยเพิ่มหมอนลมนะครับสองข้างเลยครับนี่เห็นไหมผมกดให้ดูมันจะแบบนุ่มๆเป็นลมอยู่ข้างในนะครับนี่ แบบนี้เลย ไม่แน่ใจว่ามันจะ save เรื่องข้อเท้าได้หรือเปล่านะครับแต่แน่นอนครับมันทำให้มันหนาขึ้นมันก็รู้สึกถึงความนุ่มแน่นอนครับแต่เวลาเราใส่เนี่ยข้อเท้าเราไม่ได้มีการแบบกดกับด้านข้างหรือว่าด้านนอกเนาะส่วนใหญ่น้ำหนักมันจะลงไปที่พื้นมากกว่านะฮะก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันช่วยได้จริงหรือเปล่านะครับเชือกรองเท้านะครับเชือกรองเท้าคู่นี้ก็ให้มาสีดำเลยนะครับนี่กลืนไปกับตัวลิ้นรองเท้าเลยนะครับนี่เป็นเชือกแบนสีดำเนาะคลาสสิกเลยผูกไงก็ไม่หลุดนะครับเป็นเชือกแบนดีมากๆครับต่อที่ลิ้นนะครับลิ้นจะแบ่งออกเป็น2 part เนาะ part ด้านล่างตรงนี้ กับ part ด้านบนฮะด้านล่างก็จะใช้วัสดุเดียวกันเลยเป็นซิลิโคนสีขาวขุ่นนะครับก็ทำหน้าที่เป็นการระบายความร้อนเนาะความร้อนมันจะเกิดขึ้นในรองเท้าเนาะบาสเกตบอลเนี่ยก็จะออกด้านข้างก็ออกด้านบนตรงลิ้นเนาะมันจะออกเร็วสุดนะครับ ส่วน part ลิ้นด้านบนก็จะได้เป็นไนลอนสีดำนะครับมี Jumpman โลโก้สีขาวเช่นกันนะครับอยู่ตรงนี้เลยส่วน sock liner แล้วก็หลังลิ้นนะครับจะได้เป็นผ้า cotton สีขาวเนาะหลังลิ้นจะมีเขียนคำไว้ว่า Air Jordan นะครับ สีดำนะแท็กสีดำสวยงามมากๆเลย ส่วน insole นะครับผมไม่อยากจะดึงออกนะเพราะคู่นี้ไม่ใช่ของผมนะ insole ก็จะได้เป็น insole สีดำนะครับแล้วก็มีโลโก้ Jumpman นะครับสีขาวแค่นั้นเองครับ insole ง่ายๆเลยนะคู่นี้บอกเลยว่า upper ดุมากๆเลยครับผมว่าหลายๆคนมองไกลๆแล้วแบบเฮ้ยสวยมากแล้ววันนี้ผมใส่เสื้อดำมาด้วยกลืนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอ่ะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันสวยมากเลยนะดูดีๆแล้วแบบโหผมว่าดีไซน์จอแดน5นี่แม่งดุจริงๆเลยผมว่าสวยนะ ถือว่าเป็นแบบว่ารองเท้าแบบว่าไม่คิดว่ามันเป็นรองเท้าบาสมาก่อนเนาะโคตรสวยเลยผมชอบมากฟันฉลามมาต่อกันที่ midsole นะครับ midsole เนี่ยจะได้เป็นเขาเรียกว่าการขึ้นประกอบนะครับจะคล้ายๆโมเดลจอแดน3จอแดน4จอแดน5เนี่ยจะคล้ายกันนะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยจะให้เป็นการเย็บนะครับเนี่ยเย็บครึ่งนึงติดกาวครึ่งหลังนะครับแบบนี้เลยหน้าเท้าก็จะเย็บด้วยด้ายสีดำแบบนี้นะครับสวยงามมากๆเลยจะดูเป็นขีดนะจริงๆมันเป็นด้ายสีดำนะครับส่วนข้างหลังก็จะติดกาวนะครับยาวมาเลยนะครับแบบนี้เนาะ Air Unit ได้เป็นสีขาวนะครับ ส่วนไอ้ฟันฉลามก็จะได้เป็น Black Sparkle นะครับจะมีการสลัดสีขาวๆนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นฟันฉลามนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะฮะนี่เป็นจุดที่สามารถจะ recognize จำ Air Jordan 5 ได้ง่ายที่สุดนะครับ Outsole ครับ Outsole ของคู่นี้เนี่ย Air Jordan 5 Oreo เนี่ยเป็น Icy Sole นะครับอาจจะทำให้ทุกคนเห็น Jumpman โลโก้สีดำอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ traction ของเขาเนี่ยเป็น herringbone นะครับแบบนี้เลยวิ่งอยู่ด้านเดียวกันนะครับตรงนี้จะเป็นก้อนยางนะครับสีดำนะเขียนว่า Jordan นะครับแล้วก็มีขอบข้างหน้าครับสีดำเนาะพื้นรองเท้า Icy Sole เนี่ยโคตรสวยนะครับน่าสะสมมากๆแล้วน่าใส่เพราะมันดูแบบพรีเมียมดูสวยงามมากๆนะครับและคู่นี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับได้ทำการติด sole เรียบร้อยแล้วนะครับป้องกันพื้นรองเท้านะครับนี่เลยครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ Sodope Sodope กลับมาอีกแล้วนะครับนี่เลยคู่นี้เป็นของเจ้าของแบรนด์ Sodope นะครับ Sodope นะครับแผ่น sole กันรอยนะครับป้องกันพื้นรองเท้านี่ครับติดไว้ตรงเอาโซแบบนี้นะครับความหนา 0.9 มิลนะครับสามารถติดได้สูงสุดถึงรองเท้าไซส์ 15 US นะครับไม่ว่าคุณจะเท้าเล็กเท้าใหญ่นะครับใช้ได้แน่นอนครับราคาอยู่ที่ชุดละ600 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ติดไม่เป็นไม่มีอุปกรณ์นะครับหรือว่ากลัวติดเองแล้วรองเท้าพังทำไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า Sodope มีบริการติดตั้งฟรีนะครับเพื่อนๆสามารถส่งรองเท้านะครับไปให้ทาง Sodope ติดให้หรือว่าจะเรียกบริการนะครับมาติดให้ถึงที่บ้านเลยนะครับโอ้โหโคตรดีเลยครับแล้วก็บอกเลยว่าติดตั้งฟรีทุกคู่นะครับอยากให้เพื่อนๆไปลองใช้บริการดูนะมาดูงานครับงานค่อนข้างละเอียดนะครับวิธีการตัดขอบเขาเนี่ยมันเนียนไปกับพื้นรองเท้าเลยหลายๆคนผมเข้าใจว่าติดโซไม่อยากให้คนรู้ว่าติดโซนี่เลยครับเขาตัดแบบเนียนมากๆครับดูบริเวณหน้าเท้าเนี่ยเขาตัดไปตามขอบแบบนี้นะครับ ปึ๊บวิ่งขึ้นไปตาม Icy Sole แบบนี้เลยครับ คือทุกรองเท้าทุกคู่มันมีวิธีการตัดให้เนียนนะครับนี่ครับบอกเลย ว่าเนียนสุดๆนะครับ และด้านหลังนะครับ ตรงส้นเขาก็จะมีการเสริมส้นนะครับ2ชั้นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม2ชั้น ป้องกันตรงนี้ให้มันทนมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเสริมหน้าเท้าอีก1ชิ้นนะครับ แบบนี้เลยสี่เหลี่ยมนะครับนี่เห็นไหมเห็นยังบริเวณ Jumpman โลโก้นะครับ นี่งานเนี้ยบมากๆครับ ตัดขอบคมแล้วก็ทีมงานมืออาชีพมากๆนะครับ และพิเศษสุดๆนะครับสำหรับแฟนคลับ KER WU นะครับแคปรูปนี้ไปเลย แคปไปเลยฮะ ใช้เป็นส่วนลด 10% นะครับที่ร้านโซโดบนะครับรีบทักเลยนะครับใครที่อยากจะติดโซรีบทักไปเลยนะครับที่ร้านโซโดบเพราะว่าสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอนี้ครับทักไปเลย ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ KER WU confirm มาต่อกันที่วิธีการเลือกไซส์นะครับของรองเท้า Air Jordan 5 นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับยึดไปที่ True to size นะครับ ให้เลือกใส่ที่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ Air Jordan 5 เนี่ยเป็นรองเท้าที่ค่อนข้าง roomy นะครับ นี่พื้นที่ของรองเท้าค่อนข้างมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ยึดกับตรงไซส์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ มาสรุปกันสั้นๆนะครับกับตัว Air Jordan 5 Oreo คู่นี้เนี่ยเมื่อเทียบกับราคา resale ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่วิ่งอยู่ประมาณ 7,000 บาทเนาะตัวเรโทร2021 นะครับคือ 7,000 บาทแล้วแต่ไซส์นะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆ เมื่อดูจากวัสดุกับการประกอบนะครับวัสดุ nubuck upper ให้มาแบบทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วบวกกับ Icy Sole สวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็ยิ่งเป็นคู่สีอมตะเนาะขาวดำนะครับ Black and White เนี่ยผมบอกเลยว่าใส่ง่ายไม่ต้องคิดมากเลยอะใส่ง่ายจริงๆนะครับ Air Jordan 5 เป็นอีกรุ่นหนึ่งในตำนานในตระกูล Air Jordan นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับผมคือเพื่อนๆชอบชื่อไหนมากกว่านะครับ Oreo หรือว่า Moonlight นะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์มาเป็นกำลังใจให้ผมดูหน่อยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆดูกันก็กดแชร์ออกไปได้ตามสบายเลยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.